เสิร์ฟมาลูกนี้รับได้ ยกมา3 เมตรกลางครับเอาแล้วครับได้แต้ม นี่ครับยกมาตรงกลางเลยครับวิภาวี ศรีทองตีลูกนี้เป็นแต้มครับ
ก็ได้ผลนะคะลุกจาก3 เมตรอะค่ะ นัทธนิชาเซตสวยเลยค่ะ ตีหนักมากค่ะวิภาวี
จ่ายเร็วครับติดบล็อกยังได้อยู่ครับปีนุชต่อบอลมาด้านหลังธนชาหยอดครับถึงไหมยังได้อยู่เล่นเลยครับเอาครับบอลอยู่ฝั่งของไทยธนชาอีกทีนึงตีติดบล็อก ยังรองได้ยกมาวิภาวีครับโอ้โหนี่ครับทะลุมาเลย
โอ้โห
เลือกตีใส่ตรงกลางเลยนะครับวิภาวี เสิร์ฟลูกนี้ครับ จ่ายมาวิภาวีตีอัดเลยครับเอาละครับเริ่มมั่นใจแล้วครับวิภาวี ศรีทอง ลอยเข้าใส่เลยครับ
แล้วลอยตัวนานมากค่ะวิภาวี ดูค่ะรับแล้วก็มาตีเองค่ะดูการลอยตัววิภาวีแล้วก็เล็งไปตรงกลางระหว่างบล็อกนะคะเจอมือขวา
โอกาสมาแล้วครับไทย จ่ายมาลูกนี้หยอดครับเอาแล้ว นั่งเล่นบอลครับลูกนี้พยายามจะงัดขึ้นครับเมโควิชกลายเป็นเสียไปเลยครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลูกเสิร์ฟของชัชชุออนค่ะ เอากลับมาได้แล้วก็บอลนี้บอลแทรกจริงๆสวยนะคะแต่ว่าเตี้ยไปนิดนึงค่ะ วิภาวีก็
คนเสิร์ฟเป็น มือเซตนะฮะ
เอาค่ะ วิภาวีนะคะตี3 เมตรค่ะลอยมาค่ะ แล้วก็หนักเลยนะคะวิภาวีนี่ค่ะตีใส่บล็อกไปเลยค่ะ
เมโควิชเสิร์ฟ3 เมตรครับเอาแล้วครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับวิภาวีตีลูกนี้ ตียาวๆครับทะลุบล็อกไปได้
แล้วจังหวะการตีวิภาวีเนี่ยคือตีกระแทกข้อมือนะคะเนี่ยค่ะทำให้บอลเนี่ยฮุกลงเร็วค่ะ
รับมาลูกนี้แก้ข้ามมาแล้วออกครับโอ้โห เอาครับนำแล้วครับ 16-15
ต้อง
ขอเวลานอกครับเซอร์เบีย
ค่ะ เสิร์ฟได้ดีจริงๆค่ะ